คนศรีสะเกษรักฟุตบอล นะเพราะฉะนั้นการที่เราไม่แปลกใจที่วันนี้เด็กๆจะเล่นแบบสุดชีวิต เพราะเขามีความฝันว่าเขาก็อยากให้ศรีสะเกษกลับมานะครับมีความสุขกับฟุตบอลอีกครั้ง นะแล้วก็เสน่ห์ของมันจริงๆคือความท้าทาย โค้ชมิ้มเนี่ยเป็นคนที่ชอบยอมรับแต่ไม่ยอมแพ้ เมื่อไหร่ก็ตามที่อยากทำอะไรต้องทำให้สำเร็จ นะวันนี้ ไม่ได้เรามองมันก็คือหนึ่งเป้าหมายที่เราอยากได้แชมป์7 สีแต่เป้าหมายจริงๆอยากพัฒนาเด็กๆที่อยู่ตามหมู่บ้านที่เขายังไม่ได้อยู่ทีมสโมสรใหญ่ๆแต่เราเป็นครูนะ เราอยากตอบแทนสังคมเราจะทำยังไง เราก็อาศัยความรู้ความสามารถของตัวเองพัฒนาเด็กๆที่ไม่ได้รับโอกาสให้มีโอกาส นี่คือปณิธานนะครับอุดมการณ์ของตัวเองก็อยากพัฒนาตรงนั้น